ความตายเกิดขึ้นกับเราได้ทุกคน ดังนั้นเราต้องไม่ประมาท คนที่ตายบนท้องถนนคนที่ตายอยู่ตกเครื่องบินตายบ้างจมน้ำตายบ้างถูกฆ่าบ้าง ฆ่าตัวตายบ้าง นะ คนที่ตายกันอยู่เนี่ยบางทีเขาไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะตายวันนั้นวันนี้ใช่ไหม เรารู้ไหมว่าเราจะตายเมื่อไหร่ ไม่รู้เลยใช่ไหม บางคนเนี่ยหมอบอกอีก3 เดือนตายอยู่มาเป็นปีก็มี นะ มันไม่แน่เลยอนิจจังไม่แน่นอน ดังนั้นเราไม่รู้ว่าความตายจะพรากเราเมื่อไหร่ <coughs> จึงต้องไม่ประมาท ถ้าเกิดพรุ่งนี้จะตายจะทำอะไร พระพุทธเจ้าเคยถามกษัตริย์นะ ถ้าพรุ่งนี้ ท่านจะตายท่านจะทำอะไร เห็นไหม กษัตริย์บอกว่าพยายามคิดเรื่องกุศล เนี่ยโยมลองนึกง่ายๆถ้าพรุ่งนี้โยมตายทำยังไงเนี่ยเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้างเราคงรีบทำโน่นทำนี่ทำอะไรต่ออะไรใช่ไหมถ้าเรารู้จริงๆว่าพรุ่งนี้เราตาย ต้องฝึกจิต ให้จิตตั้งอยู่ในกุศล เพื่อเตรียมตัวรับสภาพว่าเอาละพรุ่งนี้เราตายเราจะวางจิตอย่างนี้แหละ ทีนี้พระพุทธเจ้าให้วางจิตยังไงตอนตาย ไปดูพระสูตรนี้ว่าพระองค์บอกว่า พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย เห็นนะ พระศาสดาให้เราเนี่ยเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ รอคอยการตาย อย่าหวั่นไหวกับความตายต้องกล้าเผชิญมัน ทุกคนต้องเจอแน่ แต่เจอเวลาเจอแล้วเนี่ยเราจะสู้มันยังไงเราจะวางจิตยังไง ไม่รู้ว่าเราจะนอนติดเตียงตายหรืออุบัติเหตุตายหรืออะไรตาย เลือกรูปแบบการตายไม่ได้ นะ ดังนั้น ทุกคนต้องมีความพร้อม วันนี้เรามาบอกความพร้อมเพื่อต่อสู้กับความตาย ซึ่งเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาค ทรงตรัสสอนโดยตรง พระองค์บอกเลยว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลก ไม่มีความจำเป็นที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก ธรรมชาติสามอย่างคืออะไร คือความเกิดความแก่ความตาย ชาติชรามรณะ ศาสดาของเราให้ทราบไว้ เกิดมาตรัสรู้เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ เกิดแก่ตายจะแก้อย่างไร ดังนั้นการที่พวกเราทั้งหลายมานับถือพุทธศาสนา ก็เพื่อประโยชน์ตรงนี้ อย่ามัวไปติดพิธีกรรมอะไรอยู่ เร่งรีบทำความเข้าใจในเนื้อธรรม ให้ได้ พระองค์จึงบอกว่าการรู้อริยสัจสี่เป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนของชีวิตอันดับแรก ของชีวิตที่เกิดมา พุทธวจนะ คำที่ออกจากปากพระศาสดาโดยตรงต้องได้เสพครบต้องได้ฟัง ต้องได้อ่าน ซึ่งพระศาสดาบอกเลยว่า สัตว์ที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยโอกาสจะได้เสพครบ คำพระศาสดา มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ ยากมาก ถ้าเราไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ได้เป็นเดรัจฉานเป็นเปรตวิสัยก็ไม่ได้เสพครบ เป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมากก็ไม่ได้เสพครบ ต้องเกิดในมนุษย์ และต้องเกิดทัน พระพุทธเจ้าหรือธรรมวินัยที่ยังดำรงอยู่ด้วย
พวกเราก็คงเห็นความไม่เที่ยงในชีวิตกันแล้วเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะ เรื่องของแผ่นดินไหวนะ เหตุการณ์ไหวของแผ่นดินนะพระศาสดาได้ทรงตรัสเอาไว้นะมี8ประการ นะ พระองค์บอกว่าดูก่อนอานนท์เหตุปัจจัย8ประการ เหล่านี้แลเพื่อให้แผ่นดินไหว ใหญ่ปรากฏ8ประการเป็นไฉน ดูก่อนอานนท์มหาปฐพีนี้ตั้งอยู่บนน้ำ น้ำตั้งอยู่บนลม ลมตั้งอยู่บนอากาศ สมัยที่ลมใหญ่พัด เมื่อลมใหญ่พัด อยู่ย่อมยังน้ำให้ไหว น้ำไหวแล้วย่อมยังแผ่นดินให้ไหว นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่หนึ่ง เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ อีกประการหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์ ถึงความเป็นผู้ชำนาญในทางจิต หรือว่าเทวดาผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก เขาเจริญปฐวีสัญญาเพียงเล็กน้อย เจริญอาโปสัญญาอย่างแรงกล้า เขาย่อมยังแผ่นดินนี้ให้สะเทือนสถานหวั่นไหวได้ อันนี้เป็นปัจจัยข้อที่สองเพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ อีกประการหนึ่ง เมื่อใดโพธิสัตว์จุติจาก ชั้นดุสิต มีสติสัมปชัญญะ ลงสู่ครรภ์มารดา เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ ย่อมสะเทือนสถานหวั่นไหว อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สาม เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ อีกประการหนึ่ง เมื่อใดโพธิสัตว์มีสติสัมปชัญญะ ประสูติจากพระครรภ์พระมารดา เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ ย่อมสะเทือนสถานหวั่นไหว อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่สี่ เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ อีกประการหนึ่งเมื่อใด ตถาคต ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อนั้น แผ่นดินนี้ย่อมสะเทือนสถานหวั่นไหว อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่ห้า เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ อีกประการหนึ่งเมื่อใด ตถาคต ให้อนุตตรธรรมจักรเป็นไป เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ ย่อมสะเทือนสถานหวั่นไหว อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่หก เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ อีกประการหนึ่งเมื่อใด ตถาคต มีสติสัมปชัญญะ ปรงอายุสังขาร เมื่อนั้นแผ่นดินนี้ย่อมสะเทือนสถานหวั่นไหว นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่เจ็ด เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ อีกประการหนึ่ง เมื่อใดตถาคตปรินิพพาน ด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ เมื่อนั้น แผ่นดินนี้ย่อมสะเทือนสถานหวั่นไหว นี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยข้อที่แปด เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ ดูก่อนอานนท์ เหตุปัจจัย8ประการ เหตุ8ประการปัจจัย8ประการเหล่านี้แล เพื่อให้แผ่นดินไหวใหญ่ปรากฏ อย่างผู้มีฤทธิ์บันดาลดูพระโมคคัลลานะที่ เพียงแค่กระดิกนิ้วเท้านะแผ่นดินในดาวดึงส์นี่หวั่นไหว นะ ไม่ใช่เพียงแผ่นดินในโลกมนุษย์นะไปถึงดาวดึงส์เลยนะของพระโมคคัลลานะเนี่ย ครั้งนั้นก็เพื่อเตือนให้ ท้าวสักกะเนี่ย มีความสลดสังเวชนะ ไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็ได้ กล่าวธรรมของพระศาสดาเพราะว่าพระโมคคัลลานะถาม ธรรมะที่ ไปได้ยินได้ฟังจากพระศาสดา มาเนี่ยนะแต่ท้าวสักกะไม่สนใจนะก็พาไปดู นะ ปราสาทราชวังนะของตนเองนะไปดูความสวยสดงดงาม พระโมคคัลลานะก็เลย <coughs> เตือนสตินิดหนึ่งนะ ก็เพียงแค่ กระดิกนิ้วเท้านะ อันนี้ก็เป็นส่วนของ เหตุปัจจัยของผู้มีฤทธิ์บันดาลเพราะว่าพระโมคคัลลานะนี่เป็นผู้เลิศทางฤทธิ์นะ เป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ระลึกถึงลมหายใจกันทันไหมล่ะ ตอนแผ่นดินไหว ไม่ทันเพ่นก่อน นะวิ่งก่อนอันดับแรก วิ่งไปรู้ลมไป นะ ก็พยายามฝึกรู้ลมหายใจเข้าไว้นะ การรู้ลมหายใจรู้ลมหายใจการเจริญอานาปานสติเนี่ย เป็นอะไรที่ครอบคลุมหมดแล้วนะพระองค์บอกว่าทำอย่างหนึ่งมีหรือไม่ทำอย่างเดียวเนี่ยข้อทำอย่างเดียว นะที่ปฏิบัติแล้วเนี่ย สามารถที่จะ <coughs> ทำมรรค8ให้ครบทำสติปัฏฐาน4ให้ครบ ทำโพธิปักขิยธรรมให้ครบนะ และเป็นไปเพื่อ การปรินิพพานเป็นไปเพื่ออรหัตผลเป็นไปเพื่อการสิ้นอาสวะเป็นไปเพื่อการหลุดพ้นเนี่ย พุทธเจ้าบอกอานาปานสตินะ อานาปานสติ อานาปานสตินี้ก็จัดเป็นกายคตาสติ นะเป็นส่วนหนึ่งของกายคตาสติด้วย เพราะอะไรเพราะว่า ลมหายใจของเราเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย พระองค์บอกภิกขุทั้งหลายลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ ชื่อว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นะ พระสูตรนี้ก็จะจัดเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานและอีกพระสูตรหนึ่งก็จะบอกว่าการที่หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เนี่ยจัดเป็นกายคตาสติ นะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ